สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอยู่เช่นเคยสำหรับวันนี้เจอกันช่วงเช้าๆกับบรรยากาศ สดชื่นแจ่มใสมากๆเลยนะคะ ค่อนไปทางร้อนนิดนึง <laughs> เหงื่อเป็นเม็ดๆเลยนะคะ วันนี้ ตอนนี้นะคะเราเจอกันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็มีรอส่งมอบอีกคันหนึ่งนะคะ ไม่คันหนึ่งสิ จะมีคันนี้กับคันนี้นะคะอ่าแต่วันนี้ที่จะพาทุกท่านมารับชมนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยกับสี่ประตู ยกสูงนะคะ X Series หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าใช้เวลาในการรอรถอยู่ที่ประมาณ <laughs> สามเดือนนะคะทุกคนแต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลย ถือว่าจบหล่อจริงๆค่ะ กับคันนี้นะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันกับคันนี้ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท หล่อคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะสำหรับท่านใดนะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่นะคะ ประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน เมื่อกดติดตามเรียบร้อยแล้วไปรับชมกับรถรุ่นนี้ไกลๆพร้อมๆกันนะคะ กับ สี่ ประตู X Series หนึ่งจุดเก้า Z ตัวยกสูงนั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะทุกคน สี่ ประตู X Series หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ตัวยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ สีดำเงางามวิบวับ คันนี้ใช้เวลารอรถอยู่ประมาณ สามเดือนได้มั้งกว่าลูกค้าจะได้รับในวันนี้นะคะ โอ้คุ้มค่ากับการรอคอยสักจริงเลยนะคะ กับคันนี้ราคาค่าตัวตอนนี้นะของเขาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะแต่ตอนนั้นลูกค้าจองไว้อะมันราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเนาะราคาขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในตอนนี้นะ อืม ก็จะรอรับในวันนี้นะคะ รอรับวันนี้เลิก เก้าโมง ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งอยู่ค่ะ อืม ก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะ ปีใหม่จะพาทุกท่านมารับชม detail รายละเอียดของคันนี้กันก่อนนะคะ ถือว่าดำเงางามวิบวับมากๆเลยกับคันนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวให้แยกจากโครมด้านบนมาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งค่ะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งรุ่นนี้ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์สไตล์ X นะคะ กระจังหน้า Double Dimension สี Two Tone มีลักษณะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีแดงแบบนี้ แสงค่อนข้างจะจ้านิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้า สดชื่นแจ่มใสมากๆเลยเหงื่อเป็นเม็ดๆกันเลยทีเดียว เออมันก็เลยทำให้แสงมันจะดูแบบย้อนๆนิดนึงหรือเปล่านะคะ อืม อ่ะมาต่อนะคะ ในส่วนของโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu ที่มีสีแดงขนาดใหญ่แบบนี้ ผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดีไซน์สเกิร์ตหน้านะคะ ก็จะออกแบบมาให้แลดูเรียบหรูและลงตัวมากยิ่งขึ้น จะเป็นสเกิร์ตชิ้นงานที่เป็นสีดำดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ส่วนลิ้นด้านหน้าจะเป็นสีเทาตะกั่วแบบนี้นะก็ดีไซน์นะคะ X Series ตัวยกสูงเขาจะออกแบบมาให้แลดูแบบเรียบหรูลงตัวนะคะ แบบสไตล์ X สไตล์ X นั่นเองนะคะ สติกเกอร์คาดคู่หน้าสไตล์ X นะคะ เอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว X Series เลย ตัวนี้นะคะดีไซน์ให้มีลักษณะเป็นสีเทานะคะ จะไม่มีเส้นแดงซ้ายขวานะคะสำหรับตัวยกสูงนะ จะเป็นสีเทาแบบนี้และดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบมีเส้นแกมแดงซ้ายขวามาเนาะในส่วนของล้อแม็กเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยสีดำค่ะ ขอบ สิบแปด นะ ตัวนี้ยางที่ได้ให้เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าหกศูนย์ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก็โลโก้ X นะคะสไตล์ X Series นั่นเอง กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้านนะ มีนะคะไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาที่เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อืม ติดตั้งกันสาดนะคะ บันไดข้างก็จะคุมโทนค่ะ ให้เป็นโทนสีดำสไตล์ X นั่นเองนะคะ อืม ก็จะเป็นแบบเทาเข้มนะคะ กับสีดำสี two-tone อยู่นะ ก็แลดูแบบเป็นโทนเข้มๆกันไปก็ถือว่าหล่อมากๆสไตล์ X และด้านหลังค่ะ จะติดตั้งเพิ่มเติมมาจากโรงงานในส่วนของ sport bar ค่ะ ดีไซน์ล่าสุดนะ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยลวดลายของสีแดงมานะคะ แบบนี้ อืม ก็ถ้ามองด้านข้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่า โอเค จบหล่อ <laughs> ด้านหลังนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ Duo Sonic นะ เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ ทั้งสองดวงนะคะ ส่องสว่างพร้อมๆกันเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ความสว่างไสวชัดเจน ก็ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ X Series แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์คาดคู่หลังนะคะ ก็จะลากยาวมาตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้าจรดด้านหลังแบบนี้ดีไซน์เป็นคู่กันนะ มีลักษณะเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ ไม่มีเส้นสีแดงด้านซ้ายและขวานะสำหรับตัวยกสูงค่ะ มือจับรุ่นนี้ค่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีกล้องมองหลังแบบ built-in มาด้วยนะคะ สามารถใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดง อ่าโลโก้ D-Max โครเมียมนั่นเองนะคะ ถือว่าหล่อมากๆ เป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับตัว สี่ ประตู X Series หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวยกสูง คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ ดำเงางามวิบวับมากเลย เตรียมส่งมอบในวันนี้ รอเจ้าของมารับอยู่นะคะ เลิกรับรถเวลา เก้าโมงนั่นเองนะคะ พาไปรับชมด้านในนิดนึงรุ่นนี้นะคะ กุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้สองลูก เป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ Isuzu Genius Entry อืม กุญแจ Isuzu Genius Entry หรือกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ สามารถใช้งานได้สองอย่างหนึ่งกดจากตัวกุญแจนะคะ ก็คือเป็นตัวล็อก และปลดล็อกนะคะ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็พกกุญแจติดตัวนะคะ ยืนด้านประตูคนขับ หรือด้านผู้โดยสารฝั่งซ้ายหรือขวา แล้วก็กดไอ้ปุ่มสีดำตรงนี้นะคะ เอ่ออันนี้พอดีเราไม่ได้ล็อกไว้ สมมติล็อกก่อน อืมอันนี้คือล็อกนะคะ แต่ถ้าปลดล็อกก็กด อันนี้คือปลดล็อกก็แบบนี้ แต่ต้องพกกุญแจติดตัวนะคะ ยืนด้านประตูคนขับ หรือผู้โดยสารฝั่งนู้นสามารถเปิดได้สองด้านนั่นเองค่ะ อืม ฝากไว้ก่อนนะคะ อ่าด้านนี้ค่ะก็ในส่วนแผงประตูนะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงสไตล์ F Series นั่นเอง ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซ้ายขวา ปรับพับหูกระจกได้ด้วยนะ อืม ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบตกแต่งด้วยดำเงาดำ piano black หรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ X Series จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกก็คือด้านซ้ายและด้านขวา คอนโซลค่ะหุ้มหนัง soft touch หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยเย็บด้วยด้ายที่เป็นด้ายสีแดง มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงแบบนี้โดดเด่นสไตล์ X Series ดำตัดแดงนั่นเองค่ะ อืม สปอร์ตสปอร์ตมากๆ สปอร์ตสปอร์ต อ่าในส่วนของคอนโซลด้านนี้นะคะตรงนู้นเห็นไหมคะ จะมีโลโก้ X ติดอยู่ค่ะ แสดงว่า ตัวนี้ดีไซน์สไตล์ X จริงๆนะ รุ่นอื่นตกแต่งมาก็จะไม่เหมือน X Series โดยตรงแบบนี้แหละนะ ถ้าเป็นไปได้ก็คุ้มค่ากับการรอคอยก็ซื้อ X Series แล้วก็รอ X Series ดีกว่านะคะ คุ้มมากๆเลย หล่อจริงๆ สวยมาก อืมสวยจริงๆนะคะทุกคน ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย ถึงแม้จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว เราก็สามารถเชื่อมต่อให้ระบบแผนที่นำทางขึ้นบนหน้าจอได้นะคะ โดยผ่านระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto นั่นเองนะอืมในส่วนของแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแอร์ manual สามจุดนะคะ มีทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ก็พัดลมแอร์น้ำยาแอร์นะ เอ่อทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ อันนี้ก็เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยไฟฟ้ากระจกหลังเนาะ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือดึงวงแหวนขึ้นดันไปด้านหน้าเข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ คอนโซลตรงนี้ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาจะเป็น cruise control นะคะ หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ Super Vision เอ็ม ไอ ดี สำหรับรุ่น X Series สังเกตไหมคะ ก็จะตกแต่งด้วย สไตล์ X มาก ๆ เลยนะคะ จะมีโลโก้คำว่า X ติดอยู่เห็นไหมคะทุกคน อืม ก็จะ ถือว่าสปอร์ตสปอร์ตมาก <laughs> ค่ะถัดมาในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะคะ ตัวนี้จะมีโลโก้คำว่า X ติดมาด้วยนะ อืมอ่าในส่วนของตรงนี้ค่ะ เบาะนะ ก็จะเป็น เบาะกึ่งหนังแท้นะคะ ด้านที่นั่งก็จะเป็นหนังแท้ ด้านที่สัมผัสกับเรานะ ด้านข้างจะเป็นหนังเทียมนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน ไปดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะคะ เบาะนะคะ ก็จะแยก หกสิบ สี่สิบ นั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ดึงเบาะลงมานะคะ ประมาณนี้ อืม ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยค่ะ ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางมากๆ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ก็ไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ก็สังเกตการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้กับ สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series ถือว่าหล่อมากๆเลยกับสีดำเงางามวิบวับนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลยหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลย สัญญาอนุมัติเดี๋ยวเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าอายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหาเครดิตแบ็คลิสต์ลองโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ เอกสารนู่นนี่นั่นไม่มีต้องใช้อะไรบ้างครับพี่ปีใหม่อ่ะ inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ปีใหม่รอรับสายและรอตอบ inbox ทุกท่านอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ